ตอนนี้สำนักวิจัยในประเทศไทยพากันคิดกันใหญ่เลยนะฮะว่าตกลงวันจันทร์ที่ 16 ธันวาคมเนี่ยนะฮะตกลงแล้วเนี่ยโทษนะฮะว่าวันที่ 18 ธันวาคมต้องขออภัยนะฮะตกลงเป็นวันที่ 18 ธันวาคมที่เขาจะประชุมของแบงก์ชาติธนาคารกลางบ้านเราเนี่ยนะครับว่าเขาจะลงหรือไม่ลงดอกเบี้ยศูนย์วิจัยหนึ่งออกมาแล้วเนี่ยนะครับก็คือศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะฮะพูดชัดเลยนะครับว่าแมตช์สุดท้ายแบงก์ชาติบ้านเราไม่ลงดอกเบี้ยฮะไปรอปีหน้าดีกว่าอาจจะใจดีลดถึง2รอบด้วยกันนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Honda HR-V eHEV ใหม่ให้อิสระขับเคลื่อนชีวิต
ตอนนี้สำนักวิจัยในประเทศไทยพากันคิดกันใหญ่เลยนะฮะว่าตกลงวันจันทร์ที่ 16 ธันวาคมเนี่ยนะฮะตกลงแล้วเนี่ยโทษนะฮะว่าวันที่ 18 ธันวาคมต้องขออภัยนะฮะตกลงเป็นวันที่ 18 ธันวาคมที่เขาจะประชุมของแบงก์ชาติธนาคารกลางบ้านเราเนี่ยนะครับว่าเขาจะลงหรือไม่ลงดอกเบี้ยศูนย์วิจัยหนึ่งออกมาแล้วเนี่ยนะครับก็คือศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะฮะพูดชัดเลยนะครับว่าแมตช์สุดท้ายแบงก์ชาติบ้านเราไม่ลงดอกเบี้ยฮะไปรอปีหน้าดีกว่าอาจจะใจดีลดถึง2รอบด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะฮะได้พูดถึงเรื่องของการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยในแมตช์สุดท้ายตรงกับวันที่ 18 ธันวาคมตามเวลาประเทศไทยนะฮะคือแมตช์เนี่ยมันจะเหลื่อมๆล้ำๆกับการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเพราะการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเนี่ย17 18แล้วเขาประกาศดอกเบี้ย 19 ส่วนของเราเนี่ยประชุม 18 วันเดียวและประกาศเลยนะครับว่าตกลงคุณจะลงหรือคุณจะตรึงดอกเบี้ยถูกไหมฮะก็ล้ำหน้าอเมริกามาสักวันหนึ่งนะครับทีนี้ทุกคนก็หมายมั่นปั้นมือกันนะครับว่าอยากให้มีการลงดอกเบี้ยสักครั้งหนึ่งได้ไหมก็ลงไปแล้วลงไปแค่ครั้งเดียวเองนะครับในปีนี้แต่ลงต่อได้ไหมนะฮะเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้หนี้เองเนี่ยนะครับก็ยังสูงมีโครงการแก้หนี้อะไรนะฮะคุณสู้เราช่วยอะไรเพิ่งประกาศไปเห็นบอกว่าวันแรกลงทะเบียนกัน 5,000 คนไปแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าลงดอกเบี้ยเนี่ยมันก็ดีในแง่ของภาระต้นทุนไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ SME หรือว่าคนทั่วไปนะครับแต่ก็ต้องดูเหตุผลเขานะฮะว่าตกลงเนี่ยเขาอยากจะลงหรือไม่ลงแต่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยบอกว่าไม่ลงนะ คิดว่ายังไงก็ไม่ลงนะฮะ โดยเฉพาะอัตราดอกเบี้ยขณะนี้อยู่ที่ 2.25% นะครับถ้าดูเหตุผลที่ว่าทำไมศูนย์วิจัยกสิกรไทยถึงมองว่ารอบนี้ก็ไม่ลง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะเป็นแมตช์ส่งท้ายที่น่าจะเป็นของขวัญปีใหม่ก็ไม่น่าลงด้วยเหตุผลที่ว่าสภาวะของเศรษฐกิจ ซึ่งในขณะนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงไตรมาสที่4ถูกไหมครับและในไตรมาสที่4เนี่ยมักจะมีตัวช่วยสำคัญหลายตัวซึ่งปีนี้ก็เป็นตัวช่วยที่ดีด้วยและเป็นพลังบวกด้วยก็คือการเดินทางท่องเที่ยวของชาวต่างประเทศที่เข้ามาเป็นจำนวนมากซึ่งทำให้ปีนี้นี่นะครับเกือบเข้าใกล้การฟื้นตัว 100% ของนักท่องเที่ยวที่จะแตะ 40 ล้านคนซึ่งปีนี้ไม่ทันต้องไปว่าปีหน้าปีหน้าน่าจะมาแน่นอนนะฮะดังนั้นพอช่วงไตรมาสที่4ตัวเลขนี้มันเข้ามาช่วยเศรษฐกิจได้อยู่นะครับสิ่งสำคัญต่อไปคือการเบิกจ่ายงบประมาณของรัฐบาลที่เริ่มเข้าสู่เลยฮะ ตุลาพฤศจิกาธันวาซึ่งอยู่ในไตรมาสที่ 4 เช่นเดียวกันถูกไหมครับขณะเดียวกันเราจะพบว่าไตรมาสที่ 3 ตัวเลข GDP ของเศรษฐกิจประเทศไทยสภาพัฒน์ที่ประกาศไปในไตรมาสที่ 3 นั้นปรากฏว่าขยายตัวดีขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาส 1 ไตรมาส 2 แม้ว่าไตรมาสที่3เนี่ยนะครับเศรษฐกิจประเทศไทยจะขยายตัวดีขึ้นแต่ก็ยังรั้ง 5-6 ชาติชั้นนำในอาเซียนก็คือเป็นชาติสุดท้ายที่ขยายตัวต่ำที่สุดใน 5-6 ชาติอาเซียนนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับศูนย์วิจัยกสิกรไทยบอกว่าคือถ้าดูสิ่งแวดล้อมนะปัจจัยบวกปัจจัยลบปัจจัยเสี่ยงปัจจัยความไม่แน่นอนเนี่ยนะครับมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากปัจจัยพวกนี้ทั้งหมดก่อนหน้านี้เลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับเชื่อว่าการที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่องเที่ยวจะมากระตุ้นงบประมาณปี 68 ที่ออกมาใช้กันแล้วเนี่ยนะครับเลยไม่น่าลดดอกเบี้ยทีนี้เนี่ยศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็เลยมองข้ามช็อตเมื่อไม่ลดก็ต้องไปว่ากันปีหน้าแล้วผมเหลืออีก2สัปดาห์กว่าก็จะจบปีนี้แล้วถูกไหมครับคือศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองว่าปีหน้าอาจจะได้เห็นแบงก์ชาติลงดอกเบี้ยถึง2ครั้ง ไม่รู้จริงไม่จริงอันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับปัจจุบัน 2.25% ตอนนี้ก็ไม่ใช่ดอกเบี้ยที่แพงที่สุดในรอบ10 ปีแล้วล่ะนะครับถ้าหากว่าไม่ได้ลดก่อนหน้านี้ไปสลึงหนึ่งเนี่ยนะฮะถามว่าทำไมปีหน้าถึงจะลง2ครั้งอันนี้ในมุมมองของศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับเขาบอกว่าปีหน้ามีแนวโน้มสูงมีความเป็นไปได้นะฮะที่เนี่ยไง คือตอนเนี้ย ธนาคารกลางทั่วโลกนะฮะเดี๋ยวจะมีข่าวเรื่องนี้เยอะนิดหนึ่งนะไล่กันตั้งแต่ยุโรปจนกระทั่งมาถึงจีนจีนนี่ก็ลงดอกเบี้ยแล้วแถมประกาศปีหน้าจะลงมากกว่านี้อีกนะครับส่วนยุโรปตอนนี้แห่กันเป็นดอกเบี้ยขาลงลิฟต์กันทั้งนั้นเลยอเมริกาก็จะลงกันแน่นอนนี่นะฮะ เขาลงเพื่อรับมือนโยบายที่แข็งแกร่งและเชิงรุกมากๆของโดนัลด์ทรัมป์ที่จะขึ้นภาษีนำเข้าของบรรดาประเทศอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้อยู่ในแผ่นดินอเมริกาเพราะฉะนั้นมันจะนำมาซึ่งเรื่องของความผันผวนอัตราแลกเปลี่ยนภาวะเงินเฟ้ออัตราดอกเบี้ยทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับและอย่างที่รู้ครับว่านี่คือเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะเพราะฉะนั้นเวลากระตุกทำเรื่องภาษีโดยเฉพาะนำเข้าสินค้ามันสะเทือนกันแบบทุกเม็ดไล่กันแบบทุกภาคเศรษฐกิจเหมือนกันดังนั้นมุมนี้เนี่ยศูนย์วิจัยกสิกรไทยจึงคาดว่าเป็นไปได้เนี่ยนะฮะที่จะเป็นจุดหนึ่งทำให้แบงก์ชาติอาจจะต้องทบทวนในการลดดอกเบี้ยซึ่งเขาประเมินว่าคาดการณ์ว่า2รอบในปี 2568 นะครับและที่สำคัญก็คือเศรษฐกิจจีนเองเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้มีสัญญาณที่บอกว่าปีหน้าจะดีขึ้นเลยสิ่งหนึ่งที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองถึงคือการแข่งขันมันจะสูงขึ้นโดยเฉพาะการทะลักสินค้าจีนในปีหน้าต่อเนื่องนะครับและดูแล้วตรงนี้ปรากฏว่าในแง่ของเงินเฟ้อเป็นไงเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาลดหรือขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะครับเขาก็จะท่องไว้เลยครับว่ามันเข้าเป้าหรือเปล่าสำหรับเงินเฟ้อที่ตั้งในเป้าหมายเนี่ยนะครับดูแล้วในปี 2025 นะฮะศูนย์วิจัยกสิกรไทยบอกว่า เงินเฟ้อประเทศไทยน่าจะต่ำกว่าเป้าหมายที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดเอาไว้คือ 1-3% คือเขากำหนดเป็นช่วงนะฮะถ้ามันต่ำกว่า 1-3% ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ลงดอกเบี้ยเลยนะฮะ นี่ฮะเป็นจุดหนึ่งเพียงแต่ว่าตอนนี้มันอาจจะรู้สึกว่าไตรมาส 4 เศรษฐกิจมันมาค้ำคอว่ามันดีอยู่เพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่เห็นสัญญาณของการจะลงดอกเบี้ยนะครับดังนั้นถามท่านผู้ชมไปแล้วนะครับว่า 18 ธันวาคมนะครับต้องขออภัยเมื่อกี้พูดผิดไปนะตอนต้นคลิปของเราว่า 16 ธันวาคมเป็น 18 ธันวาคมเนี่ยแบงก์ชาติเขาจะลดหรือไม่ลดดอกเบี้ยลองดูกันนะครับ